เอ๋มิรา อดีตเมียครูไพบูลย์นึกถึงวันที่จากลูก ยืนร้องไห้เกาะเสาชิงช้า หลังจากเป็นข่าวโด่งดัง รักสามเศร้าของนักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้ชื่อดัง กระต่ายพรรณนิภา และครูไพบูลย์แสงเดือน ที่เป็นทั้งสามี ผู้จัดการส่วนตัว และเจ้าของค่ายจวดจ้าสตูดิโอ กับเอ๋มิรา อดีตภรรยาของครูไพบูลย์หลังจากเป็นข่าวโด่งดัง รักสามเศร้าของนักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้ชื่อดัง กระต่ายพรรณนิภา ล่าสุดเอ๋มิรา ก็ได้โพสต์ภาพกับลูกชาย เนื่องในโอกาสวันแม่ พร้อมเขียนข้อความเศร้าที่ต้องอยู่ห่างลูก และเล่าในวันที่ต้องจากกัน ทุกวันนี้รอวันได้อยู่ด้วยกัน นึกถึงวันนั้น วันที่เราต้องห่างกัน ลูกยืนเกาะเสาชิงช้าที่โรงเรียน แล้วน้ำตาไหล ร้องเรียกแม่ วินาทีที่ขี่รถออกไป หัวใจของแม่แทบสลาย ลูกจ๋าแม่คิดถึงอยากกอด อยากบอกรักลูกทุกๆคืน แม่เฝ้าภาวนาให้ลูกเข้มแข็ง หัวใจของแม่อยู่กับลูกเสมอ อดทนนะคนเก่งของแม่ แม่จะตั้งใจทำงาน เก็บเงินรอวันที่แม่พร้อม แม่จะรับลูกมาอยู่ด้วยกัน รักลูกสุดหัวใจ ดวงใจของแม่ สายแนนน้อยลูกรัก ซึ่งแฟนๆ ก็ได้เข้ามาส่งกำลังใจให้เอ๋มิรากันเป็นจำนวนมาก พร้อมบอกให้สู้ๆ รอวันที่แม่ลูกจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน สำหรับเนื้อหาก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ